สวัสดีครับ Rarkar.com ขอสาธิตการปริ้นผ่าน USB Direct Print ด้วยตัวเครื่อง FS-1370DN เพียงแค่เสียบตัว thumb drive นะครับ เข้าไปที่ช่องเสียบของตัวเครื่อง หลังจากนั้นตัวเครื่องจะขึ้นคำว่า USB Memory แล้วมีลูกศรขวามือนะครับ ให้กด 1 ครั้งนะครับ แล้วจะเจอคำว่า Print File ให้กดโอเค 2 ครั้ง หลังจากนั้นจะมีไฟล์ให้เลือกนะครับ เพียงแค่เลื่อนขึ้นหรือลงเพื่อหาไฟล์ที่ต้องการปริ้นนะครับ โดยการกดปริ้นก็กดปุ่มโอเคนะครับ หลังจากนั้นตัวเครื่องจะถามว่าให้ปริ้นจากคาสเซ็ตหรือถาดป้อนมือนะครับ เราก็เลือกได้ตามที่ต้องการนะครับ ระหว่างนี้ก็จะเป็นการส่งข้อมูลเพื่อปริ้นสำหรับตัวเครื่องนี้ได้ตั้งเป็นตัวสำหรับการปริ้น2หน้ากับอัตโนมัติไว้ให้นะครับ คราวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นงานที่ปริ้นออกมานะครับ เป็นงาน2หน้า วิธีการนำตัว Memory ออกนะครับ ก็เพียงแค่กดปุ่มเมนูนะครับ ก็จะขึ้นจอว่า USB Memory ให้กดขวามือ 1 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงหรือขึ้นนะครับ เพื่อให้เจอคำว่า remove นะครับผม แล้วก็กดโอเค 2 ครั้ง ก็นำตัวทำได้ออกได้นะครับ ขอบคุณมากครับ